คุณอยู่กับเราที่ซุปเปอร์ซับเพจกีฬาอันดับหนึ่งจากท้ายตาราง ภารกิจปลุกหมาป่วยเป็นหมาป่า โรม่าจะได้อะไรจากการแต่งตั้งมูรินโญ่วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง นับเป็นเวลาเพียงแค่ สิบห้า วันเท่านั้นนะครับ ที่มูรินโญ่ว่างงานหลังจากแยกทางกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์และกลับมารับงานคุมทีมโรม่าเป็นการกลับมาคุมทีมอิตาลีครั้งที่สองหลังจากที่เฮียเครียดเคยทำผลงานระดับ masterpiece ด้วยการพาอินเตอร์มิลานคว้าเทรเบิลแชมป์ในฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ เรามาวิเคราะห์สถิติฤดูกาลนี้ของโรม่าพบว่าจุดอ่อนของหมาป่าอยู่ที่เกมรับ สามสิบสาม นัดผ่านไปโรม่ารักษาคลีนชีทได้เพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้นและเสียถึง ห้าสิบสาม ประตูติดอันดับหนึ่งในสิบของทีมที่เสียประตูมากที่สุดในเวทีเซเรียอาฤดูกาลนี้แน่นอนครับโรม่าคาดหวังว่าการมาถึงของมูมูจะช่วยยกระดับของหมาป่ากลับไปจองโควต้าแชมเปี้ยนลีก เพราะผลงานที่ผ่านมาการันตีคุณภาพในเกมรับของมูรินโญ่ได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการกลับไปคุมทีมเชลซีรอบสองที่แผงหลังของเชลซีไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อมูรินโญ่กลับไปคุมทีมก็เสียประตูน้อยลงและรักษาคลีนชีทได้มากขึ้นหรือจะเป็นผลงานฤดูกาลแรกของปีศาจแดงที่เสียเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ประตูเท่านั้น และทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้เราเชื่อว่าโรม่าจะก้าวเป็นผู้ท้าชิงที่น่ากลัวบนเวทีเซเรียอา รอดูกันครับว่าฤดูกาลหน้ามูรินโญ่จะกู้ชื่อกลับมาหรือว่าแท็กติกของเขาจะตกยุคไปแล้วจริงๆ แบ็คบอลประตูหลังรายงานดอบอ